เป้าหมายแรกของเลวอนก็คือร้านสคริปบาร์บาร์เล็กๆที่เจนนี่กับเพื่อนสาวเคยแวะมาในคืนเกิดเหตุ ตัวร้านตั้งอยู่ในย่านที่เต็มไปด้วยความเสื่อมโทรมและอาชญากรรมแฝงอยู่ตามมุมมืดของทุกตรอกซอกซอย บรรยากาศในร้านอบอวลไปด้วยกลิ่นบุหรี่เหล้าถูกเทอย่างต่อเนื่องเสียงหัวเราะสลับกับเสียงเพลงเบสต่ำที่สะท้อนจากลำโพงเก่าๆทำให้ผู้มาเยือนจากโลกภายนอกอย่างเลวอนต้องใช้เวลาไม่น้อยในการกลืนตัวเองเข้าไปในสภาพแวดล้อมแห่งนี้ เขานั่งเงียบๆดื่มเบียร์แก้วหนึ่งขณะที่สายตากวาดไปทั่วร้านอย่างระแวดระวังก่อนจะสังเกตเห็นกล้องวงจรปิดเก่าตัวหนึ่งติดอยู่บริเวณมุมผนังด้านบน มันเป็นสิ่งสำคัญที่อาจบันทึกภาพในค่ำคืนที่เจนนี่หายตัวไป เลวอนเก็บข้อมูลไว้ในใจโดยไม่แสดงท่าทีใดออกมาก่อนจะหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปเก็บเอาไว้ หลังจากนั้นเขาแอบออกไปยังตรอกเล็ก